คือลูกรักของเกรซกลิ่นมันจะ feel แบบลูกคุณหนูลูกคุณใจอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ได้ อันนี้ก็หอม อันนี้มันจะได้ feel แบบว่าสาวซนมากๆ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเกรซก็จะมาเปิดกรุเครื่องหอมของเกรซนั่นเองนะคะ ก็คือเป็น item ตัวหอมเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ชิ้นโปรดนะคะ ชิ้นโปรดก็คือจะเป็นของอันนี้ Journal ก็คือส่วนใหญ่จะใช้พวกนี้นะคะ ก็คือ 3 ตัวโปรดตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กลิ่นแรกดีกว่า กลิ่นแรกมันจะเป็นกลิ่นเดียวกันนะคะ 2 อันนี้ อันนี้จะเป็น body oil และอันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมใช่ไหมทุกคน ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนนะคะ ก็คือใช้เอง อันเนี้ยตอนแรกคือเกรซซื้อมาแค่ body oil อันนี้เป็นกลิ่นนางรำนะคะ มันก็จะเป็นกลิ่นแบบว่ากุหลาบกุหลาบเชอร์รี่อะไรประมาณนี้เนาะ เหมือนเอาไว้ทาให้ผิวชุ่มชื้นอะไรเงี้ย แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ก็เลยซื้อมาลองใช้ใช่ไหมแล้วมันก็หอมมาก ก็เลยไปซื้อเป็นน้ำหอมมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นเดียวกันเนาะ เป็นกลิ่นนางรำกลิ่นเดียวกับตัวนี้เลย ซึ่งถ้าเป็น body oil อะถามว่ามันต่างกันตรงไหนใช่ปะ body oil อะมันจะบำรุงผิวนะคะ ให้ผิวชุ่มชื้นไปด้วย แล้วก็อันเนี้ยเป็นน้ำหอมก็คือมันจะหอมยาวกว่านั่นเองนะ หอมแบบซนๆกลิ่นมันแบบมีความแบบผลไม้อะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็มีกลิ่น floral หอมๆด้วยนะคะ ก็ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อได้นะคะ ก็คือ Shop Journal ได้เลย กับอีกกลิ่นที่ซื้อ body oil มาแล้วชอบมากๆ คือตอนแรกๆเกชอบกลิ่นนางรำใช่ป่ะ แต่พอใช้ไปใช้มาสรุปเกชอบกลิ่นนี้มากกว่านะคะ เป็นกลิ่น First Love นะคะทุกคน คือเกรซพูดถึงไอตัวเนี้ยบ่อยมาก แต่ว่านั่นแหละค่ะทุกคน มันคือลูกรักของเกรซมันเป็นกลิ่นลูกแพรมีกลิ่นหอมดอกไม้อ่อนๆนะคะ แล้วมันก็จะกลิ่นแบบ innocent นะทุกคน อันเนี้ยคือมันหอมมาก คือเกรซชอบมากนะคะ ก็ลองไปดมที่ช็อปก่อนก็ได้เนาะ ประมาณนี้สำหรับลูกรักนะคะ 3 ตัว ลองมานะคะที่ใช้ก็คือจะเป็นของ Dior นะคะ อันนี้ 2 กลิ่นนี้ไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นกลิ่นแบบว่าหอมดอกไม้อ่อนๆแบบทุกคนมันจะเป็นกลิ่นที่แบบมันไม่ใช่กุหลาบแต่มันคือดอกอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันแต่กลิ่นมันจะ feel แบบลูกคุณหนูลูกคุณใจอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะเปิดให้ดู คืออันเนี้ยมันจะเป็นแบบลูกกลิ้งแบบนี้ก็คือพกพาได้ขวดประมาณแบบขวดเท่ามือนะคะทุกคน ประมาณเนี้ยประมาณกี่ ml ไม่รู้เหมือนกันน่าจะประมาณ 15-20 ประมาณนี้มั้ง คือกลิ่นอันเนี้ยมันจะแบบหอมแบบลูกคุณหนูแบบใส่ชุดสีชมพูอะไรประมาณเนี้ยแบบมุกมุกลูกไม้ประมาณนั้นเลยนะคะ ทุกคนกลิ่นนี้ก็คือชอบมากนะคะนี้ กับอีกอันอ่ะมันจะเป็นกลิ่นแบบว่ากุหลาบกุหลาบนิดนึง อันนี้เป็นขวดใหญ่ คือกลิ่นมันจะ feel คล้ายๆเมื่อกี้ แต่มันจะมีความแบบว่าโตขึ้นมาหน่อย แต่ว่ามันก็ยังหวานอยู่ดีนะคะอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นออก feel แบบกุหลาบกุหลาบมั้งไม่แน่ใจ คือถ้าฉีดนี่แล้วกัน ฟึบ คือกลิ่นมันจะแบบ ฉุนอยู่ตอนนี้ กุหลาบลูกคุณหนูแบบโตๆขึ้นมาหน่อยอ่ะแบบดูแพงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอีกอันที่ใช้ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันก็ของ Dior นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันที่แบบว่าไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้น แต่ก็พอได้ใช้บ้างนะคะ ก็คือเหมือนแบบอ่ะเรามาพูดถึงอันนี้กันบ้างแล้วกัน อันนี้เป็นของ ไม่กล้าอ่านชื่ออะไรโรเชอร์สักอย่างนะคะทุกคนอีฟมั้งไม่แน่ใจ น้ำหอมหลายๆอันนะคือเกรซชอบใช้กลิ่นแบบเขาเรียกว่าอะไรกลิ่นดอกไม้เอออันเนี้ยคือกลิ่นแบบ ดอกไม้อะทุกคนมันจะเป็น feel แบบดอกไม้แป้งเด็กหน่อยๆนะคะอันนี้ไม่รู้คือดอกอะไรแต่ว่าแบบคือหอมมากอันเนี้ยมาม่าซื้อมาให้นะคะ ก็ดูจากปริมาณที่ใช้ก็ไม่ได้ใช้ไปเยอะขนาดนั้น แต่ก็ใช้อยู่แต่ฝุ่นเขอะแล้วอะหลังๆไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ มันกลิ่นคล้ายๆอันนี้ทุกคนกลิ่นมันไม่เหมือนกันนะซะทีเดียวนะแต่ถ้าสมมติว่านับการแต่งตัวและฉีดน้ำหอมอะคือสองอันเนี้ยไปคู่กันเลยค่ะ ก็คือหอม ต่อไปนะคะเป็นอันที่แบบว่าใช้บ่อยค่อนข้างมีช่วงหนึ่งที่ใช้บ่อยมากเป็นของ Big Dad นะคะ ก็คือมีช่วงหนึ่งใช่ไหมที่ทุกคนจะต้องเห็นแน่ๆว่าแบบมันดังใน TikTok อะทุกคน แล้วเกรซก็เลยกดมาเป็นกลิ่น 03 กับ 04 นะคะ 03 เรามาเริ่มที่ 03 ก่อนดีกว่าจำไม่ได้แล้วว่ากลิ่นเป็นไง แต่ว่าแบบตอนนั้นจำได้ว่าชอบมากหอมมาก อันนี้เป็นกลิ่น 99 Hour นะคะทุกคน เรามาดมไปพร้อมกันเถอะทุกคน คือจำไม่ได้ ไปดิ เดี๋ยวนะคือเราต้องฉีดตรงไหนให้มันกลิ่นไม่ซ้ำกันเมื่อกี้ โอเค เหมือนมันนานแล้วอะทุกคน แต่ว่าจำได้ว่ากลิ่น 03 มันเป็นกลิ่นแบบว่าผลไม้นิดนึงทุกคน แล้วก็แบบ floral นะคะ ก็ตอนนั้นจำได้ว่าชอบกลิ่น 03 มากเพราะว่ามันหวานๆนะคะทุกคน เออ แต่ตอนนี้คือมันเหมือนมัน <laughs> แต่ว่ามันไม่ได้กลิ่นแล้วกลายเป็นกลิ่นแอลกอฮอล์แทนนะคะ ตอนนี้ จริงได้ทุกคน โอ้ยน้อยอ่ะ รีวิวไม่ได้ อันนี้ขอ คือเป็นแล้วกันแต่ต้องบอกว่าจำได้ว่าช่วงนั้นอะมีช่วงหนึ่งอะฉีดแต่อันนี้นะคะ ทุกคนแบบฉีดแต่เบอร์ 03 นั่นแหละทุกคนตอนเนี้ยกลิ่นมันหายไปแล้วอะ <laughs> งั้นเรามาดูความโชคดีถ้าสมมติว่า 04 มันยังมีกลิ่นอยู่นะคะ ตอนนั้นอะรู้สึกว่าซื้อมาคู่กันใช่ไหมทุกคน แต่ว่าแบบเกรซอะชอบใช้ 03 มากกว่า 04 มันอะไรสักอย่างจำไม่ได้เหมือนกันแต่นะ มันจะยังใช้ได้ไหมอ่ะ ได้ เออ อันนี้ก็หอม อันนี้มันจะได้ feel แบบว่าสาวซนมากๆ คือมันจะกลิ่นแบบว่า fruity เลยนะ fruity แต่ว่ามีกลิ่นแบบหอมติดดอกไม้เล็กๆนิดนึง คือเกรซจะเป็นคนที่ใช้แบบ feel กลิ่นอะไรอย่างงี้เยอะ มัน feel เหมือนแบบเหมือนลูกอมอะทุกคนกลิ่น feel ลูกอมหวานๆเปรี้ยวๆอะไรประมาณนี้นะคะ หอมมากๆ แนะนำเลยของ Big Dad เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นลูกรักของเกรซนะคะ ต่อไปของแจนยัวนะคะทุกคนเป็นกลิ่น Sweetie Picnic นะคะ อันนี้คืออันนี้ก็ซื้อมาตามกระแส TikTok เหมือนกัน มีช่วงหนึ่งแจนยัวโคตรดังใน TikTok ทุกคนแบบดังจริง จะฉีดตรงไหนดีอะ คืออันเนี้ย แกน่าจะใช้ตั้งแต่ตอนแบบม.1 มั้งม.1 ม.2 ก็คือใช้นานมาก กลิ่นมันก็จะแบบ ดอกไม้อีกแล้วอะ feel แบบสวนดอกไม้ที่แบบ feel อาบน้ำมา20 รอบนะคะทุกคนเป็นแบบหอมสะอาดอะทุกคนก็คือ feel แบบไปปิกนิกอากาศเย็นๆที่ไม่ใช่แบบปิกนิกอากาศเมืองไทยอะไรเงี้ยค่ะทุกคน feel เย็นๆอะไรอย่างงี้นิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นของ Potion House นั่นเองนะคะ ก็คือกดมาจาก TikTok เหมือนกันนั่นแหละ เป็นกลิ่น Vanilla Moon ซึ่งใช้ไปไม่กี่ครั้งเนี่ยแบบมีช่วงนึงเอาติดกระเป๋าไว้ แต่ว่าสุดท้ายโดนอันอื่นตกไปก่อนนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ คืออันเนี้ยมันจะเป็นกลิ่น feel แบบวานิลาทุกคนตามชื่อเลย ตรงนี้แล้วกันนะ เป็นกลิ่นวานิลาแบบ วานิลาหอมๆ feel แบบคุณหนูหวานๆแบบแอบเซ็กซี่นิดนึง คือเป็นคนที่ชอบแบบกลิ่นแบบขนมหวานนะทุกคน คือไม่ได้สนว่ามันเซ็กซี่หรือไม่เซ็กซี่แต่มีแต่คนพูดอย่างนี้นะคะ feel แบบหวานๆเดินผ่านละหันอะไรเงี้ยแบบอุ้ยกลิ่นหวานมาก feel นั้นนะคะ ก็อีกอย่างอีกกลิ่นหนึ่งพูดถึงไปด้วยเลยแล้วกัน เกรซคิดว่าสองอันเนี้ยกลิ่นคล้ายๆกัน อันนี้ก็เป็น feel แบบวานิลาวานิลานิดนึง น่าจะ TikTok เหมือนกันแหละอันเนี้ย คือไม่รู้เหมือนกัน คือกดมาแบบกดมามั่วๆกดมาลองนะคะอ่ะเมื่อกี้เกรซฉีดตรงนี้ตรงนี้แล้วกัน คือ สองอันเนี้ยมันคล้ายกันทุกคน แต่ว่ามันอันเนี้ยมันจะมีความแบบฉุนกว่า มันแบบมีความแบบเป็นผู้ใหญ่กว่าเนี้ยจะหอมละมุนนะคะ นั่นแหละทุกคนลองไปสรรหาดูนะคะ อย่างสุดท้ายนะคะทุกคนอันเนี้ยมีช่วงหนึ่งก็ชอบใช้เหมือนกัน อันนี้คือแบบฉีดออกมาทีอะฉีดเยอะมากจำได้ คืออันนี้เป็นของ Etude House นะคะ เป็นกลิ่น Ballet Days คือจะไปฉีด ตุ๊กตาแล้วกัน เห็นไหมเมื่อกี้ออกมาเยอะมาก คือแบบฉีดทีนึงคือมันอยู่เลย คือกลิ่นมันจะ feel แบบเหมือนผงซักฟอกอะทุกคน feel แบบเคย get แบบดมแบบผ้าที่เพิ่งซักใหม่ๆแบบทุกคนมัน feel ประมาณนั้นเลยมันเหมือนแบบผงซักฟอกสักยี่ห้อหนึ่งที่มันเป็นกลิ่นแบบดอกไม้ดอกไม้เบอร์รี่เบอร์รี่นิดนึงอะไรประมาณนั้นค่ะ มีช่วงหนึ่งก็ชอบใช้เหมือนกันก็น่าจะซื้อมาตั้งแต่แบบม.1อะทุกคนก็คือตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเสียไปหรือยัง แต่ว่าหอมดีนะคะ ทุกคนก็ ลองไปซื้อดูกันได้นะคะ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ถ้าใครชอบก็ลองไปหาซื้อกันได้เนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรืออยากให้เกรซทำคลิปอะไรเดี๋ยวแสบตา ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย